จังหวัดเชียงรายเป็นจังหวัดที่อยู่ทางตอนเหนือที่สุดของประเทศไทย เป็นจังหวัดที่ใหญ่อีกจังหวัดหนึ่ง โดยมีพื้นที่จังหวัดใหญ่เป็นอันดับที่ 12 ของประเทศไทย และถือเป็นเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญ โดยมีสถานที่ที่น่าสนใจ อาทิเช่น ดอยตุง ภูชี้ฟ้า เชียงแสน แม่สาย และวัดร่องขุ่น แต่สถานที่ที่จะพาทุกท่านไปรู้จักในวันนี้คือ สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์เชียงราย สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์เชียงราย คือสวนสาธารณะที่จัดสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เนื่องในวโรกาสที่พระองค์ทรงมีพระชนมายุครบ 80 พรรษา สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์เชียงราย เป็นสวนสมเด็จที่ถูกจัดสร้างขึ้นในลำดับที่ 7 ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านดู่ อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย ห่างจากตัวเมืองประมาณ 9 กิโลเมตร มีเนื้อที่ 625 ไร่เศษ ซึ่งสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เสด็จไปเป็นตัวแทนพระองค์ทรงประกอบพิธีเปิดในวันอาทิตย์ที่ 10 มกราคม พุทธศักราช 2531 ลักษณะของสวน สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์เชียงราย ล้อมรอบด้วยพื้นน้ำและพื้นดินที่เป็นทุ่งนา หมู่บ้าน ป่าสงวน รวมทั้งพื้นที่ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ไกลออกไปจะเห็นภูเขาสีเทาครามล้อมรอบและใกล้ๆมีเนินเตี้ย3เนินและพื้นที่ราบสวยงาม บนเนินมีต้นสุพรรณิกาหรือฝ้ายคำเป็นจำนวนมาก เมื่อถึงฤดูออกดอกจะเหลืองสดใส บานสะพรั่งน่าประทับใจ ในพื้นที่มีหนองน้ำใหญ่เรียกว่าหนองบัวใหญ่ และหนองเล็กเรียกว่าหนองบัวน้อย ยามเช้าและเย็น เมื่อพระอาทิตย์ทอแสง ผิวน้ำที่พลิ้วเป็นระลอกจะสะท้อนแสงอาทิตย์ด้วยสีสันที่งดงาม ทำให้มีประชาชนมาเที่ยวชมจำนวนมาก วัตถุประสงค์ในการจัดสร้าง 1. เพื่อเฉลิมพระเกียรติและแสดงความจงรักภักดีแด่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เนื่องในวโรกาสที่ทรงเจริญพระชนมายุครบ 80 พรรษา 2. เพื่อเป็นแหล่งศึกษาหาความรู้ด้านพฤกษศาสตร์และเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของประชาชน เยาวชน และเด็กทั่วไป 3. เพื่อสนองนโยบายของรัฐบาลในการส่งเสริมการปลูกต้นไม้ การพัฒนาท้องถิ่น และส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงราย แนวความคิดหลัก เน้นให้เป็นสวนน้ำขนาดใหญ่ เน้นการปลูกดอกไม้ ซึ่งเหมาะกับภูมิอากาศในแถบนี้ ในขณะเดียวกันก็จัดให้เป็นสวนรุกขชาติของจังหวัดเชียงรายไปด้วย สามารถใช้เป็นที่ศึกษาพันธุ์ไม้ไปพร้อมๆกับการใช้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของประชาชน ซึ่งประกอบไปด้วยกิจกรรมทางน้ำ การปิกนิก การออกกำลังกาย และการตั้งแคมป์ จึงจัดให้มีจุดเด่นที่สำคัญคือถนนดอกไม้ ซึ่งสะพรั่งไปด้วยต้นไม้และดอกไม้นานาชนิดตามฤดูกาล นอกจากนั้นยังมีพลับพลารับเสด็จเป็นจุดเด่นที่แสดงถึงสถาปัตยกรรมทางล้านนา พระราชานุสาวรีย์ เมื่อวันที่ 9 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2543 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระกรุณา โปรดเกล้า โปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จไปเป็นประธานเปิดพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ที่ประดิษฐานอยู่ในสวนแห่งนี้ ในด้านการสัญจร จัดให้บริเวณภายในสวนปลอดจากรถยนต์ โดยมีทางคนเดินและทางจักรยานอยู่ด้านใน สามารถเข้าถึงได้ทุกจุด จัดที่จอดรถยนต์ให้อย่างเพียงพอและกระจายอยู่โดยทั่วไป เพื่อให้สามารถรับคนได้มาก โดยไม่ทำให้แน่นหนาเกินไปหรือเปลี่ยวจนเกินไป นอกจากนี้ยังจัดให้มีจุดบริเวณพักผ่อนหย่อนใจ หลบแดดและหลบฝนอย่างเพียงพอ และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์เชียงราย ถึงแม้ว่า สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีได้เสด็จสวรรคตไปแล้ว แต่ดิฉันเชื่อว่าพระราชกรณียกิจที่พระองค์ได้ทรงปฏิบัติ รวมถึงพระจริยวัตรอันงดงามของพระองค์จะยังคงสถิตอยู่ในใจของคนไทยไปชั่วนิรันดร์ จึงขอฝากเพลงนี้เพื่อถวายเป็นเกียรติแด่ องค์สมเด็จย่าของเรา
รู้ไหมว่าเราซาบซึ้งใจแค่ไหน รู้ไหมว่าเรานั้นปลาบปลื้มเท่าไร ที่ได้มีเธอเป็นพลังอันสำคัญ
เพราะว่าเรานั้นรู้เธอทำเพื่อใคร เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนเธอไม่ไหวหวั่น เพื่อที่จะให้เรา นั้นก้าวเดินต่อไป
แม้ว่าจะไม่มีใครมองเห็นเธอ แต่สำหรับเรานั้น
เธอเหมือนดังกับแสงที่มองไม่เห็น แต่เมื่อส่องมาสะท้อนสิ่งที่ซ่อนเร้น ก็เด่นชัดขึ้นทันทีเปรียบเธอกับแสง แม้ไม่มีสี
แต่เธอก็สะท้อนความจริงในโลกนี้ ได้พบเห็นสิ่งดีๆว่างดงามเพียงใด
ถึงแม้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร วันและคืนจะหมุนเปลี่ยนสักเท่าไร เรานั้นก็แน่ใจว่าจะมีเธอยืนอยู่ข้างหลัง แม้ว่าจะไม่มีใครมองเห็นเธอ แต่สำหรับเรานั้นเธอเหมือนดังกับแสงที่มองไม่เห็น แต่เมื่อส่องมาสะท้อนสิ่งที่ซ่อนเร้น ก็เด่นชัดขึ้นทันทีเปรียบเธอกับแสง แม้ไม่มีสี
แต่เธอก็สะท้อนความจริงในโลกนี้
ได้พบเห็นสิ่งดีๆว่างดงามเพียงใด จึงอยากขอมอบเพลงเพลงนี้ ให้
ให้เธอรับรู้สำหรับเรานั้นเธอสำคัญเพียงไหน